สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมเก่งจากช่องนักบอลพันล้าน วันนี้จะมาแนะนำวิธีคนที่เติมแล้วมีปัญหานะครับ เข้ามาตรง Extra แล้วก็ Support มาที่ Contact and FAQ นะครับ แล้วก็มาเช็คก่อนนะเช็คกดตรงเช็คเนี่ยครับ แล้วก็ Continue ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าไม่มีปัญหาในการเติมนะครับ เพราะของผมมันไม่มีปัญหา ส่วนคนที่เติมแล้วไม่เข้าให้เข้าตรงนี้ครับ Inquiry Form นะครับ เนี่ยครับ เข้ามาแล้วกดโอเคเลยครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องก็คืออันที่ 2 นะครับ I have a question about the game นะครับ เนี่ยครับ เข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราใส่ชื่อแล้วก็อีเมลที่สมัครกับโคนามินะครับ แล้วก็confirm อีเมลอีกครั้งนึงครับ แล้วนี้มาเลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องก็คืออันที่ 3 นะครับ เลือกอันที่ 3 แล้วก็อันข้างล่างนี่ให้พิมพ์ไปว่ามีปัญหาอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใครไม่ถนัดก็ใช้ Translate ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆเนาะ ต่อมาจะสอนเติมเกมนะครับ อันนี้เป็นของระบบ iOS นะครับ ใครใช้ Android ก็เติมเข้ามือถือแล้วก็ใช้มือถือในการลิงก์ หรือใครมีบัตรเครดิตก็เชื่อมกับบัตรเครดิต แล้วก็เติมได้เลยนะครับ อันนี้ผมเลือก 300 แล้วก็กดเติม ผมเติมเงินเข้าโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยพอกดเสร็จแล้วมันก็จะให้ยืนยันแบบนี้นะครับ อธิบายง่ายๆเลยคือผมเชื่อมโทรศัพท์กับเบอร์โทรไว้ครับ ให้มันชำระเงินผ่านเบอร์โทรนะครับ ใครมีบัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตก็ได้นะครับ ทั้ง 2 ระบบเลย หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่ช่องนักบอลพันล้านนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ